เอาละฮะก็กลับมาพบกับผมนะครับ Thundercloud Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมา สุ่มนะครับ มันก็จะมาสุ่ม อย่าเรียกว่าสุ่มเลย คือมันรู้อยู่แล้วนะครับ ว่ามันจะได้เนาะผมจะมาเอาคาเซชินินะครับ เออคาเซชินิห้าดาวนะครับ ก็กิจกรรมมันเข้ามาเป็นเวลา หนึ่งวันละซึ่งวันที่ผมอัดคือวันอาทิตย์นะครับ ก็ตอนแรกผมกะจะเปิดวันจันทร์นะครับ เพื่อความคุ้มค่าที่สุดเนาะแต่ว่าก็เดี๋ยวผมกลัวจะไม่มีเวลามาอัดคลิปนะครับ ผมก็เลยอ่ะไม่เป็นไรนะครับ ก็เอาวันวันอาทิตย์ก็วันอาทิตย์เลยละกันนะครับ ผมก็จะเอามันห้าดาวนะครับ ก็เอาเพื่อให้ได้อาวุธนะครับ เป็นอาวุธ ปลุกตื่นของคาเซชินินะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะดองยาวเลย ผมก็จะดองของที่ผมมียาวๆเลยนะครับ เพื่อไปรอเอาเอ่อ เพื่อไปรอเอา มุรามาสะนะครับ ผมก็ตั้ง plan ไว้ว่าผมจะเอามุรามาสะหกดาวนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะครับ ถ้าเกิดว่ามุรามาสะหกดาวไม่ได้ก็จะเอาแค่ห้าดาว แล้วก็ไปเอากะเทนนะครับ กะเทนโคเทสึอะไรนะไอตัวผู้หญิงนะครับ ตัวผู้หญิงที่มันลดฟูรี่อ่ะ อืม เอาก็ทั้งมูราทั้งไอตัวเนี้ยนะครับ ก็ผมจะเอาลงทีมรองหมดเลยนะครับ คาเซชินิด้วยคาเซชินิก็ลงทีมรองนะครับ เนี่ยมูรากะเทนแล้วก็คาเซชินินอกนั้นผมก็จะข้ามรัวๆเลยนะครับ ก็ตัวเฮียวลินมาผมก็คงข้ามนะครับ ข้ามในความหมายของผมก็คือเอาสองดาวนะ ก็คือเอาสองดาวนะครับ เซมบงซากุระก็คงข้ามนะครับ เอาสองดาวนะครับ ถึงแม้ตัวมันจะเท่ก็ตามนะครับ เออแอบแอบแอบเสียดายเซมบงนะจริงๆ เฮียวลินมันก็เท่นะครับ แต่ว่าทำไงได้นะครับ ถ้าผมอยากได้ มูลากับกาเทนผมก็ต้องข้ามสองตัวนี้นะครับ แน่นอนว่าไฮเนโกะผมก็ข้ามนะครับ ไฮเนโกะผมก็ข้ามไอ โฮซุกิมารุผมก็ไม่เอานะครับ ก็คือเอาเอาแค่สองดาวสองดาวหมดเลยนะครับ ส่วนตัวเทศกาลนะครับ ผมก็รอปั้นตัวนี้นะครับคูโนฮานะนะครับ นอกนั้นก็ ก็ข้ามนะครับ ข้ามของผมก็คือเอาแค่เท่าที่มันมีนะครับ เท่าเท่าที่มันแจกฟรี ถ้าจะปั้นจริงๆก็จะเป็นแค่ตัวนี้นะครับคูโนฮานะ เอส เอส อาร์ นะครับ จะเป็นแค่ตัวนี้ อ่าโอเค อันนี้ก็เป็น plan ของผมเนาะ plan ระยะยาวเลยนะครับ plan ระยะยาวของ ของเฟส ของของเอ่อเฟสดาบนะครับ เฟสดาบฟันวิญญาณเนาะ อ่ะทีนี้เข้ามาสุ่มกันเลยนะครับคาเซชินิเนี่ยผมก็จะสุ่มให้มัน หมด อันนี้เลยนะครับ หมดโทเค็นหยกวิญญาณเลยนะครับ เออเพื่อที่จะได้เปลืองเศษแดงน้อยที่สุดนะครับ อ่าโอเคไป ไป สิบโลแรก ผมอยากได้หยกเยอะๆ อ่า เศษแดงก็ดีนะครับ ยก ขอยก ขอยก เออ ยกมาละ ยก โอ้โห ไม่ได้เลยนะครับ ไม่ได้หยกเลย คือเดี๋ยวก่อนนะครับ ก็คือเติมเงินตอนนี้นะผมไม่ได้เติมอะไรเลยแม้สักบาทเดียวนะครับ ดูทุกคนดูนี่ บัตร บัตรดงบัตรเดือนเนี่ย ผมก็ไม่ได้เติมเลยนะครับ ผมรอ ผมรอเนี่ย ผมไม่ได้เติมมาหลายวันแล้วนะ ครึ่งเดือนได้แล้วนะครับ อันเนี้ย คือมันหมดไปครึ่งเดือนแล้ว แล้วผมไม่ได้เติม ที่มันแจกวันละสี่ร้อยหยกเนี่ย เสียดายเหมือนกันนะ ครึ่งเดือนก็ต้องเท่า เท่ากับเท่าไหร่อ่ะ สี่พัน กว่าหยกนะครับ ห้าพัน อ่ะ ประมาณ ห้าพัน กว่า หกพัน ประมาณนี้ ห้าพัน หกพัน หยกที่ผมหายไปนะครับ จริงๆตอนนี้ผมควรจะมีหยก สองหมื่น กว่าๆ ประมาณ สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสี่พัน ประมาณเนี้ย แต่ผมก็มีแค่นี้นะครับ เพราะผมไม่ได้เติม ผมรอเติมตอนคืนหยกมานะครับ ผมรอเติมตอนคืนหยกมา มาเมื่อไหร่ก็เติมเมื่อนั้นนะครับ เฉพาะอันนี้เนาะ อ่ะไปต่อ เปิดต่อ ชิง เปิดให้หมดนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ ก็คือผมเล่นประหยัดขึ้นมากนะครับ มาก แทบจะ คือตอนเนี้ยพัฒนาการของผมพอๆกันกับสายแบบสายเติมน้อยสายฟรีอ่ะ เออ เพราะว่าผมแทบไม่ได้เติมอะไรเลยนะครับ แทบไม่ แทบไม่ได้เติมอะไรเลย ก็เท่าที่ทุกคนเห็นมันก็มีแค่ไอ้อันนั้นนะ วันละร้อยหยก <laughs> เออ ก็คือผมดูแบบพลังผมมันก็อยู่ตัวแล้วไงทุกคนเนี่ย เห็นว่าพลังแบบ มันก็ห่างจากที่สองตั้งล้านกว่า อืม ห่างกับที่สองล้านกว่า มัน แล้วผมก็ดูแล้วพัฒนาการของที่สองเขาก็แบบพอๆกับผมก็คือน่าจะไม่ได้เติมอะไรเพิ่มมากมายนะครับ เขาก็คงแค่หยกรายเดือนอะไรเงี้ย เออ ผมก็เลย อ่ะ งั้นผมก็ทิ้งห่างแค่นี้แล้วก็พักช่วงนะครับ พักช่วงแบบบูต บูตเงินในชีวิตจริงก่อนนะครับ <laughs> บูตเงินในชีวิตจริงก่อนนะครับ อันนี้คือเราก็เล่นแบบประหยัดเนาะ เออ คือเก่งด้วยแล้วก็ประหยัดด้วยนะครับ เราจะไม่เอาแบบเก่งโดดเกินไปนะครับ เออ เพราะว่ามันก็จะไม่มีตังค์นะครับ <laughs> มันก็จะไม่มีตังค์เนาะ โยกไม่ออกเลยเว้ย โอ้โห ขอแค่นี้เอง ขอหยกสักหมื่นแปดห้าร้อยได้ไหม ก่อนเปิดหมด หมื่นแปดห้าร้อย ให้ผมได้ไหม หมื่นแปดห้าร้อย ให้ไม่ได้สินะ <laughs> หมื่นแปดห้าร้อย ขอหมื่นแปดห้าร้อยเท่านั้น ได้ไหม โอ้โห มันไม่ให้อะ มันเค็ม ขอแค่นิดเดียวเนี่ย
家族が増えたように感じる。
โอ้เศษแดงออกมาเยอะอยู่นะ ร้อยยี่สิบสี่ละ เหลืออีกสี่สิบครั้งนะครับ อีกสี่ครั้ง อ่า ยกมา
このまま近づいて君を
โอเค
の虜。
ยก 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 ได้เคนเซแล้ว พอแค่นี้ไหม เฮ้ย นี่ไงได้หยก โอ้โห เกิน โอ้โห มาเลย เป็นหมื่นแปดเก้าร้อยอีกครั้งนึงอะ ครั้งหนึ่งให้มันหมดหมดไปนะฮะ ขอหยกหมื่นเก้า หมื่นเก้า ไม่ให้ <laughs> เอาโอเคพอเท่านี้นะครับ เราก็มาเก็บพวกนี้กัน อ่า รับไป รับรัวๆ เสียดายนะครับ ถ้าผมเก็บได้สองร้อยเนี่ย ผมจะได้อันนี้อีกนะครับ ไอ้อันเนี้ย แพ็คเลือกเศษฮีโร่ เอส เอส อาร์ นะครับ แต่ก็จริงๆแล้วผมอยากจะดองอีกร้อยหนึ่งไม่เปิด แต่ว่าผมคิดไปคิดมานะครับ ถ้าผมไม่เปิดตอนนี้เนี่ย มันจะไปเปลืองเศษแดงในการทำนะครับ เพราะฉะนั้นผมเอาเศษแดงดีกว่าไอ้อันนี้ยี่สิบอันเนาะ ดีกว่าอันนี้ยี่สิบอันนะครับ ก็เปิดให้หมดไปเลยนะครับ แล้วทีนี้ผมก็จะดองไอ้อันเนี้ยนะครับ โทเค็นรอมูรามาสะนะครับ ก็อีกยาวๆนะครับ ก็หยกผมก็ได้มาประมาณพันหนึ่งนะครับ ได้มาได้หยกมาประมาณพันหนึ่งก็โอเค ก็ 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 ก็ค่อนข้างเกลือ เกลือหน่อยๆนะครับ เกลือหน่อยๆ อ่ะไปทำหกดาว เอ้ย ห้าดาว <laughs> ผสมนะครับ แชร์สักนิดหน่อย สำเร็จไปก็ออกนะครับ กด อะไรกดได้กดไปก่อนนะครับ ไปทำห้าดาวกัน เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวค่อยมากด
力の差が分かっただろう。
เงินผมหมดว่ะทุกคน ผมมีอยู่แค่สิบเจ็ดล้านเอง ไม่น่าจะพอทำไอ้นี่นะ อัพ skill อะ ไม่น่าพอนะครับ
生半可な気持ちでいると死ぬぞ。よく見ろや、この形を。
อ่ะ อัพเวลไปก่อนนะครับ
命を刈り取る形をしたんだ。
เวลก็ ทำเป็นเก้าเก้าไปเลยเนาะ เพราะว่าผมปั้นอยู่แล้วนะครับ คาเซชินิ เอาไว้แบบไปลงทีมรอง แล้วก็เอาไปไว้ตีบอสหน่วยนะครับ ก็ทำให้มันเก้าเก้าไป แต่ว่าผมจะต้องอัพคุณภาพก่อน เอ้ย อัพ อัพดาวก่อน แล้วค่อยอัพคุณภาพนะครับ แล้วที่เหลือเท่าไหร่ผมก็ค่อยมาลงอัพ skill โอเค อัพดาว จริง สามดาว อันนี้ขาดอีก เท่าไหร่ ห้าสิบสี่ ก็จัดไป อัพดาว แล้วก็อีกดาวหนึ่ง ห้าดาว แลกเปลี่ยนไป อัพดาว โอเค ห้าดาวเรียบร้อยแล้ว ผมก็ มาปลดล็อกนะครับ มาปลดล็อก อันนี้ มันเป็นสายดาบนะครับ อ่ะ สายดาบ เพราะฉะนั้นผมต้องกดกล่องสายดาบ ใช้งาน ยืนยัน แล้วเขารู้ได้ไงว่า ไม่ปกติเขาจะให้เลือกไม่ใช่หรอ ว่าเป็นสายอะไรอ่ะ อันนี้คือมันดาบมาให้เลยใช่ไหม อ๋อ อันนี้อะไรอ่ะ แพ็คลายได้โกคืออะไร ได้เงิน อ่า ได้เงินมา สิบเก้า เอ็ม อ๋อเขา อ่า นี่ของใหม่เหรอ ปกติไม่ได้ ใช่ไหม หรือได้ <laughs> เฮ้ยผมไม่เคยกดอ่ะ ทุกคน ทุกคนว่ามันเป็น มันเป็นของใหม่ใช่ไหม เวลาเราทำตัว เออ ผมไม่เคยได้นะ อ่า สามสิบหก เอ็ม อย่างนี้น่าจะพอนะ
生半可な気持ちでいる。
น่าจะพออัพนะครับ
死ぬ。
เดี๋ยวเรา
よく見ろや。
เอาอัพคุณภาพก่อนเพื่อความชัวร์นะครับ
形が。命を刈り取る形をしているだろう。
อัพไป ได้ถึงกรอบส้มไหม น่าจะถึงนะทุกคน นี่ไงกรอบส้ม แล้วส้มก็ยังได้ต่ออีกนะครับ อุ้ยมันแจกเยอะอยู่นะเนี่ย ทุกคนมันแจกเยอะอยู่ อุ้ยแจกเยอะกว่าเดิมอ่ะ อุ้ย อุ้ยผมประหลาดใจ ปกติทำห้าดาวไม่ได้ของขนาดนี้อะทุกคน อันนี้คือของผมไม่ได้ดองเลยนะ ไม่ได้ดองเลยนะ เฮ้ยหรือกูดองวะ <laughs> ผมไม่ได้ดอง เออ เฮ้ยผิดวิสัยแล้ว ปกติห้าดาวมันไม่ได้ของขนาดนี้ เฮ้ย จริงปะเนี่ย หูอัพถึงลุงเลยอะ อุ้ยลุงก็ยังมีต่อ อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวผมเอาไปอัพอันนี้ก่อนดีไหม <laughs> เออเดี๋ยวเฮ้ย มันให้ของไว้ขนาดนี้เลยเหรอ อุ้ยอย่างนี้ทำห้าดาวโคตรคุ้มเลยทุกคน ทำห้าดาวโคตรคุ้มเลยนะ ถ้าอย่างเงี้ย จริงปะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยผมไม่ได้อัพ นาน เฮ้ยนี่ไงมันให้ของมาด้วยเนี่ย วิอัพอันนี้เลย อุ้ย ตื่นเต้นทุกคนตื่นเต้น เฮ้ยมันอัพมาถึงไหนเนี่ยมันให้ของอัพถึงไหนเนี่ย ใจดีเกินไปปะเกม เกมใจดีเกินไปเปล่าอัพได้ขนาดนี้เหรอ
よく見ろ、
ถึงว่าทำไมคนเขาแบบ
この形。命
ทำไมคนเขาอัพกันไวจังนะครับ
を刈り取る形をしているだろう。
เนี่ยคาเซชินิผมมันตันตรงนี้ละแล้วเดี๋ยวผมไปอัพต่อทีหลังนะครับ อัพเวลเลยเอ้ยเอออัพเวล skill เอ๊ะ อ่ะเงินหมดนะครับเอาตายห่าแล้ว แทนที่ผมจะเหลือเงินไว้อัพอัพอย่างอื่นซะหน่อยนะครับ เออ ผมนี่มัน โง่จริงๆนะ แทนที่ผมจะเหลือไว้นะครับเนี่ยดูดีกลายเป็นผมไม่มีเงินนะ เฮ้ยปลดล็อกปลดผนึกคาเซชินิใส่อะไรดี โหยไม่มีเหลือให้ใส่เลยวะ ใส่ คาเซชินิใส่อันนี้ จริงๆผมอยากใส่โซคลีอะแต่ว่า ผมไม่มีโซคลี ใส่ดาบ ใส่อะไรที่มันมีอยู่แล้วดีไหม ไหนอะไรใส่ดาบที่มีอยู่แล้วบ้าง อืมแล้วส่วนใหญ่มันก็ใส่หมดแล้วอะ ซุยฟงอะ ไม่เอาไม่อยากไปแย่งของซุยฟงอะ หรือมาแย่งดี เอยเอาอันนี้แล้วกันแย่งซุยฟงมาก่อนนะครับ เนี่ย โซต่อสู้ทำลายนะครับเดี๋ยวซุยฟงไปหาอย่างอื่นใส่ เนาะ ส่วนอันนี้เนี่ย ขาดสิบห้าเศษปลดนะครับ ก็ เดี๋ยวให้ปลด อันนี้อัพดาวก่อน อุ้ยไม่มีเงินอัพ <laughs> ทุกคน ผมไม่มีเงิน เอาเงินจากไหนได้บ้างเนี่ย จากไหนได้บ้าง ผมไม่ได้เลยนะครับไม่มีเงินเลย ผมไม่มีไม่มีแจกไม่มีแถม ต้องรอเงินจากตรงนี้นะครับ รอเงินจากอันเนี้ยเนี่ยอีกสามชั่วโมงกว่า อ่าก็ได้ อ่างั้นผมอัพไอ้นี่ อัพอันนี้ก่อน ชิง คาเซชินิดาบฟันวิญญาณ เปิด อัพ โอเค โอ้พลังเพิ่มขึ้นแบบรัวๆนะครับ พลังเพิ่มแบบรัวๆ ทีมอัพไฟ นี่อยู่นี่ อัพไฟต้องใช้เงินไหมเนี่ย ใช้ดิ ใช้ตอนเลื่อนขั้นทุกคน เนี่ย อ่ะ เลื่อนไป ไปอัพรัวๆนะครับ โอ้ ห้าหมื่น <laughs> โอ้โห อัตคัด ไม่มีเงินนะครับ ผมก็เอ๊ะ เฮ้ย ถ้าอย่างเงี้ยทำห้าดาวคุ้มมากเลยทุกคน นี่ ผมเพิ่งสังเกตมันมีแบบ เพิ่มด้วยเนี่ย แล้วแบบ มันให้ของมามากกว่าเดิมอะทุกคน เออ มันให้ของมามากกว่าเดิมอะ เฮ้ย ดีมากเลยนะ สองดาว สามดาว สองดาว สามดาวมันก็ให้มาแล้วอะ เออ ถ้าห้า อ๋อ ทำถึงสามดาวมันจะให้ของแบบมาอัพแบบค่อนข้างเยอะเลยอะ ถึงเขียวลุ้งบวกหกอะทุกคน เออ ถึงเขียวลุ้งบวกหกเลยอะ แสดงว่าต่อไปเนี้ย เราควรที่จะเอาสามดาว <laughs> จีจะดีเหรอวะ ถ้าเราควรที่จะทำตัวละครสามดาวเพื่อที่เราจะได้ของอัพ ทุกคนอย่าลืมนะว่าของอัพหายากมากนะ เออ ทุกคนดูดิว่าผมอะ จนป่านเนี้ยผมยังอัพไอ้นี่ไม่ได้เลย เนี่ย คีระเนี่ย ผมยังอัพคีระแบบ แบบยังไม่สุดอะ เออ เฮ้ยโอเค อย่างเงี้ย ควรจะเป็นถ้าเป็นไปได้นะ ควรจะทำตัวละครสามดาวทุกคน ควรจะทำตัวละครสามดาว แสดงว่าห้าดาวเนี่ย แสดงว่าห้าดาวอ่ะ มันจะ ได้อาวุธ เออ มันจะได้อาวุธ แล้วก็เงินเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำตัวละครสองดาวเนี่ย ปกติสองดาวไม่ได้นะ ของแบบเนี้ย ไม่ได้นะ แต่ตอนนี้สองดาวได้แล้วนะครับ เนี่ยตอนนี้สองดาวได้ แล้วก็สามดาว ก็ได้ อุ๊ย ผมเพิ่งรู้เนี่ยมันเปลี่ยนตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เออ ถ้ามันเปลี่ยนนานแล้วทุกคนช่วยแบบคอมเมนต์บอกหน่อยนะ ผมเพิ่งรู้จริงๆว่ามัน มัน มันเพิ่งแจกแหละ เพิ่งรู้จริงๆ เพราะปกติผมรอทำนี่คือรอทำหกดาวทีเดียว เออ รอ รอ รอทำหกดาวแล้วก็ ปกติอ่ะ เออ คือผมไม่รู้ว่ามันได้ตั้งแต่สองดาวสามดาว ถ้าอย่างเงี้ยมันควรทำถึงสามดาวทุกตัวเลยนะ เพื่อที่เราจะได้ของมาอัพมันคุ้มๆอ่ะ แสดงว่าต่อไปเนี้ยตัวละครของเราอ่ะ ที่เป็นตัว ยู อาร์ ถ้าเราถึงสามดาวทำถึงสามดาวตลอดอ่ะ เราจะได้อัพถึงขั้นลุ้งเลยทุกคน เราจะได้อัพถึงขั้นลุ้งเลย อุ้ยถ้าอย่างงี้มันก็โอเคนะ โอเคกว่าการมีอาวุธป่ะ เออ โอเคกว่าการมีอาวุธแบบถ้าจะอัพห้าดาวมันก็อาวุธแค่ขั้นเดียวอะ เออ โอเค โอเค สามดาวคือแจกแล้วนะครับ แล้วสามดาวมันไม่น่าใช้ทรัพยากรมากอ่ะ เออ อันนี้ผมเหลือเศษสารพัดอีกร้อยหกสิบสามเศษนะครับ เหลือร้อยหก ร้อยหกสิบสาม ผมก็เอาไปเปิด เปิดอันนี้เลย มันใช้เงินไหมวะ ใช้ไหมวะทุกคน <laughs> เริ่มมีคำถาม เริ่มสงสัย
刈り取る形をしている。
เปิดก่อน เปิดก่อน มันใช้เงินในการไอ้นี่ไหม อันนี้ใช้อยู่แล้ว อันเนี้ย อันเนี้ย สิบห้าเศษอ่ะ ไป ไม่เชื่อกันไม่เสียเวลานะฮะ สิบห้าเศษ เอ้ยไม่เอา เอาพรุ่งนี้ก่อนดีกว่า เผื่อมันได้มาเพิ่มอีกนะครับ <laughs> ผมเป็นคนขี้ลังเลนะ คือเศษตรงนี้เนี่ย งั้นผมเอาไปยัดไอเซนเลย ไอเซนผมทำให้ถึงขั้นสี่ดาวนะครับ ไอเซนผมยังสามดาวอยู่เลย มันยังแบบไม่พร้อมใช้งานนะครับ ไปไหนแล้ววะไอเซนผม อันนี้ ขาดกี่ดาวนะ เจ็ดสิบเศษนะครับ สูงสุดแลกเปลี่ยน อุ๊ย ผมไม่มีเงิน <laughs> ลืมไป โอ้โหเอ้ย ผมไม่มีเงิน หาเลย เอาโอเค โอเค โอเค เอายังไม่มีเงินนะครับ ยังไม่มีเงิน ไอเซนก็ทำ อยากได้โซคลีอะมาทำอะ เออ เอาโอเค ตอนนี้ผมขาดแค่เงินนะครับ เอาไม่เป็นไร เศษแดงผมเหลืออยู่ เก้าสิบสาม นะครับ ผมก็จะดองไปทำตัวละครต่อไปเนาะ ก็โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคนมาได้ประมาณนี้ เพราะว่าเงินผมหมดละ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะแบบอัพนั่นนู่นนี่ได้เยอะนะครับ อืม อ่าโอเค ทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ฝากคอมเมนต์ได้นะ ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการแจกของอันเนี้ย ใครรู้ว่ามันแจกแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเนี่ยนะครับ คือผมรู้ว่ามันแจกไออุปกรณ์เงี้ย แต่ปกติมันจะให้เลือกสายไง หนึ่งคือมันจะเวลามันแจกอ่ะ มันจะแจกที่ประมาณขั้นสี่ป่ะ ขั้นสี่ขั้นห้า สี่ดาวห้าดาวอ่ะทุกคน จะมันจะไม่ได้แจกที่สองกับสามดาว แล้วมันจะให้เลือกว่าเราจะเอาแบบสายรองเท้าสายดาบหรือสายโล่ แต่อันนี้คือมันฟิกมาเลยว่าให้แค่สายดาบตามตัวละคร คือให้ตามสายตัวละคร แถมให้เงินอีกนะครับ แล้วก็ให้น้ำยาอีก ปกติเงินกับน้ำยานี่จะไม่ค่อยได้นะ จะได้น้อยนะครับ เหมือนจะได้แบบน้อย จะไม่ได้ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับ แล้วไม่ได้แจกที่ขั้นสองขั้นสามด้วยไอ้อุปกรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าอุปกรณ์มันแจกที่สามดาวเนี่ยคุ้มมาก แสดงว่าต่อไปเนี้ยตัวละครที่เราควรเอาเนี่ยคือสามดาวเลย มันจะไม่ใช่สองดาวแล้ว เกมมันจะเปลี่ยนละ เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้ถ้าเราไปนั่งหาเองเนี่ยมันยากมากนะทุกคน เป็นเดือนนะ ผมบอกเลยนะว่าจะทำถึงเขียวลุงหกอ่ะเป็นเดือนนะ กว่าพวกเราจะทำแบบหาของกดของถึงเขียวลุงหกอ่ะ เป็นเดือนต่อตัว แต่อันนี้คือแบบให้เลยอ่ะ เพราะฉะนั้น ต่อไปเนี่ยตัวละครควรสามนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ตลอดนะ เออ ควรสามเป็นอย่างต่ำจะไม่ใช่สองดาวละ ควรสามดาวเป็นอย่างต่ำ และมันจะทำให้ส่งผลอะไรรู้ปะทำให้เราเก็บเศษแดงยากขึ้น ถ้าเราอยากทำตัวห้าดาวหกดาว มันถูกเกมฉลาดจริงๆ เหมือนแบบ มึงทำกันห้าดาวหกดาวทำกันง่ายใช่ไหมก็แค่ plan ใช่ไหม งั้นแก้ไขเลย ให้ของไปตั้งแต่สามดาว ถ้าทำสามดาวตลอดเนี่ย โอกาสที่เราตั้งใจจะไปทำตัวหกดาวเนี่ย เราจะเก็บเศษแดงยากขึ้นทุกคน เราจะเก็บเศษแดงยากขึ้น เพราะเราจะไปลง จากปกติเราเก็บเอ่อแค่ห้าสิบโลใช่ไหม เราเปิดสุ่มห้าสิบโลเราได้แล้วสองดาว แต่ตอนนี้เราจะไม่พอที่ห้าสิบโล เราจะทำให้ถึงสามดาว พอทำให้ถึงสามดาวปุ๊บ มันจะใช้เศษแดงต้องอัดเศษแดงเข้าไปอีกเพื่อให้ได้สามดาว มันจะทำให้เราอะ plan ของเราที่จะทำตัวนั้นๆหกดาวอะ มันจะทำให้เราอะมีเศษอัดไม่พอ เพราะเศษเราโดนใช้ไป เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนวาง plan ใหม่ดีๆนะครับ วาง plan ใหม่ดีๆว่าจะยังไง แต่ผมคิดว่าสามดาวยังไงก็คุ้ม คุ้มมากนะครับ คุ้มมากเลย ถ้าเกิดว่ามันให้มาถึงเขียวหลุมหกแบบนี้ ยังไงก็คุ้มนะครับ คุ้มกว่ามาทำสี่ดาว ก็คือทำสี่ดาวตอนนี้ไม่คุ้มเลยนะครับ อย่าหาทำก็คือ สามดาวนะครับทำสามดาว ถ้าเกิดว่าทำไปไม่ถึงห้าดาวไม่ได้ก็ไม่ต้องทำนะครับทำแค่สามดาวพอ อย่าทำแค่สี่ดาว มันจะค้างค้างคาคาแล้วมันได้แค่เนี้ย ทุกคนมันไม่คุ้มเลย ถ้าถ้าถ้าอย่างเงี้ย เออทำแค่สามดาวพอ แล้วถ้าทำถึงห้าดาวก็โอเคพอได้อาวุธ แต่ถ้าคิดว่าไม่ถึงห้าดาวไม่ต้องทำทำแค่สามดาวนะครับทำแค่สามดาวพอ แล้วก็ไปรอ ตัวที่มันน่าจะถึงจริง ๆ นะครับ ค่อยไปทำตัวนั้นที่มันถึงจริง ๆ ถึงห้าดาวหกดาวจริง ๆ นะครับ อ่าโอเค ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับไปละสวัสดีครับผม